สบายดีมูเพื่อนนี่กะลาหานสิมาแพ็กแพ็กกันดาขนมเนดะ้ขนมอเมริกามาได้นน่นะเฮออ้ยธูาหากกตื่นหากวตื่นสิบสองโมงสิบสองโมงแล้วสิไปกินกาแฟกันมาหนิโอเคเพื่อนอ่าขอบใจได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe สบายดีหักเพลงกันสบายดีครับเพื่อนเพื่อน good morning good morning good morning สุดยอดวันนี้สิพา สิปอันน่ะแบ่งขนมไปขายเด้อพวกเจ้าเด้อนี่มาเนี่ยเอาไปใส่ธงยางน้อยนี่นี่ขนมซื้อมาขนมซื้อมาขนมอเมริกาเมเด้อพวกเจ้าเลยทอ็อปคนนี้ก่อนอู้ได้หลายเด้อพวกเยอะนี่นี่คนนี้กันนี่ธงยางธงยางนี่เห็นบ้างไหม นี่สุดท,ท้ายทองละเอาทองละสามสิบบาทเนาะว่าพอดีกินนี่เห็นไหมทองละสามสิบบาทขน,บขนมแซบ่บขนมแซ่บเนาะขนมอเมริกามาตออเมริกาแซ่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 แซ,แซ่นี่เราอยากซื้อ สั่งมาราเดอนี่แน่โอ้นี่สาบบาทจ้าสาบาทสาบาทออสองี๋งมาแต่หกสบาทแล้วนะนะมงจะได้กำไรอยู่บอกผมเจ้าซื้อมาอ่าสามเจ็ดสาวเอ็ามเจ็ดสาวเอ็บาทครับจะได้จถงนะุงปะนี อืมอ่าวันนี้สะอาดแล้วสามทงสี่ทองค่ะ้อยสาบบาทโอ้ได้กำไรกี่ปีคือลูปเชิญเซยเอาต้องเห็ดน,น้อยลงน้อยลงบอ่ออ่าเอาปลาคายบุญส่วงเฮือ Đây, 1, 2, 3, 4 5 à. à. Nói lại cái cho xịt tí đây nó, Ui 6 นี่นล่นี่น้อยลงนอยลงไปแลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเจ็ดไปเลยอืมอ่ะ หนึ่งสองี่ห้าหเจถุงได้อันราวราวแปถุงเนาะเฮ้ลูกทินออพอดีพอดีได้ทิน อ่าไปขายได้ปัะนี่ไปขายอยู่ทุ่งสีเมืองอยู่ที่อุบลราชธานีตัวก็เคยอยู่เลยทุ่งสีเมืองอาโอเคนี่เราหยอกเสียดอกพี่เจ้เฮ็ดข่อยขยั้มันดา,นา,นา,เ,อานเอาไว้กินเอาไว้กินเบิ้อง YouTube ยูทูปพวกเย่อ บนยูทูปไปแล้วก็ยิงไปน้ำนี่ยใส่ถุงโคกเกอร์มเนี่ยนี่ห <4, S 2> นึ่งสองสสี่ห้าหกเจ็ดแปดนไงนี่โอ้ยเป็น้วเพราะคณะบอมมาใส่กับนันน่ะ,นะ,นะมันนันนันมันบุดทันนะพวกเจ้า โอเคเด้อเราเจอกัะไปกินกาแฟกันไปนะครับวันตื่นบายๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อสบายดี